ณ ผืนน้ำอันกว้างใหญ่ไพศาลของบึงบรเพ็ดจังหวัดนครสวรรค์ ผืนป่าและแหล่งน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ที่นี่มีตำนานของสิ่งมีชีวิตที่ลึกลับที่สุดชนิดหนึ่งซ่อนอยู่ มันคือนกที่ได้รับพระราชทานนามอันเป็นมงคลยิ่ง นกเจ้าฟ้าหญิงสิรินธรหรือที่ชาวบ้านคุ้นเคยในชื่อนกตาพอง ลักษณะเด่นอันเป็นเอกลักษณ์ คือวงแหวนสีขาวรอบดวงตาที่ดูโปนโตออกมา และขนหางคู่กลางที่ยื่นยาว นกจับคอนขนาดเล็กสีดำเหลือบเขียวแก้มฟ้าชนิดนี้ ถูกค้นพบครั้งแรกในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด โดยคุณกิติทองลงยา แต่น่าเศร้า หลังจากนั้นมีรายงานการพบเห็นที่ยืนยันได้เพียงไม่กี่ครั้งเท่านั้น นับตั้งแต่การพบเห็นครั้งสุดท้ายในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม จวบจนปัจจุบัน กว่าสี่ทศวรรษแล้วที่ไม่มีใครสามารถยืนยันการมีอยู่ของพวกมันในธรรมชาติได้อีกเลย คำถามยังคงค้างคา นกเจ้าฟ้าหญิงสิรินธรยังคงโบยบินอยู่ที่ไหนสักแห่ง หรือได้สูญพันธุ์ไปจากโลกใบนี้แล้วอย่างถาวร